พบกับผมเด็กซ่อมพระกันอีกแล้วนะครับ โปรดติดตามชมตอนต่อไป
ครับศูนย์อำนวยการงานปิดทองวัดหนองเขินครับก็ มี พี่น้องญาติธรรมครับมาช่วยกันปิดทองหลายคนมากนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นป้าหลุยครับป้าหลุยเพื่อนอักษรครับ มาบ่อยมากเหมือนกัน น้องโต106ครับน้องโต106 โอ้โหงานบุญไม่ขาด ครับดูครับก็จะมี ภาพอย่างนี้น้อยวัดแทบจะไม่มีวัดอื่นให้เห็นนะครับที่ว่าจะมีชาวบ้านมา ทำบุญด้วยกัน ร่วมกันปิดทองโดยมีแฟรงกี้คอยคุมงานอีกแล้ว นะครับการปิดทองครับโดยมีน้องนาครับน้องนาจะเป็นคน คอยสอนการเปิดทองปิดทองนะครับ ภาพนี้จะมี หายากมากครับการที่ชาวบ้าน หลากหลายรุ่นหลากหลายวัย มาร่วมกันปิดทองบางคนมาเป็นครอบครัวนะครับ เป็นครอบครัวก็มีนี่ ส่วนน้องกรณ์ครับก็กำลังซ่อม หลวงพ่อครับท่านอดีตเจ้าวาด ตรงไหนที่วันนั้นเราทำการปิดทองแต่ว่ายังไม่ได้ซ่อมแซมครับวันนี้ก็จะมา ซ่อมแซมส่วนที่ยังปิดไม่ทั่วครับ ออตเคชิมทวิมนิกะ
<laughs> อ่า
อันนี้ภาษาเกาหลีเหรอ
ออตเคชิมทวิมนิกะ ที่เป็นมาจากจีนครับแต่พูดไทยได้แต่เด็กคงพูดไทยไม่ได้แน่นอน ก็เลยให้มาช่วยกันปัดทองพระครับ นี่ฮาวะ
你好。
你好。บอก你好你好你好ว่อง
ไม่เอา
ไม่ต้องแรงขนาดนี้เนี่ยเบาๆหน่อยสิ
พูดไทยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับที่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสิสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับก่อนเนี่ยสวัสดีครับ ไม่ยอมพูด
这还是有花
อืม
เขาบอกว่าไงครับ
อืม
เขาบอกว่าไงเมื่อกี้ แปลให้ฟังหน่อย
เมื่อกี้พูดอะไรนะพูดอะไร
พูดไงนะ พูดไงนะครับเมื่อกี้บอกแม่ว่าไงครับ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปัดไปครับ ครับพอใครมาใหม่พี่อีกจะนำสวดขอพุทธานุญาตนะครับ
สัมมาสัมพุทธัสสะ สิทธิของลูก ขอกราบขอขมา กราบบูชาคุณพระศรีรัตนตรัย เสด็จพ่อสมณโคดม ด้วยเสียงเกล้า ลูกขอพุทธานุญาต ในการที่จะช่วย ลงรักปิดทอง องค์พระ
ฝีมือน้องโตนะครับฝีมือน้องโตนี่
ทีนี้ทำเริ่มโอเคแล้ว
โอ้ย เริ่มโอเคแล้วทีนี้เริ่มได้แล้วเริ่มคล่องเลยนะ
เริ่มได้แล้วเข้าใจกระบวนการแล้ว
มันไม่ยากหรอก
มันมีเทคนิคนิดหน่อย
ต้องใจเย็นๆมีสมาธิ
แล้วก็เนื่องจากทองเนี่ยมันติดกันได้ง่ายเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมาวางดีๆ มือต้องนิ่งอ่ะ
ใช่แล้ว เป็นครับพี่หลุย พอได้ไหมครับพอได้ไหม
พอได้ค่ะ อาศัยต้องใช้เวลา
ใช่ใช่ใช่
ค่ะและสมาธิ
ใช่
ค่ะ
ภาวนาไปภาวนาไป
ค่ะ
อันนี้เป็นน้องใหม่นะครับ เป็นน้องใหม่เป็นมือใหม่นะ
ครับ
ที่เขามาร่วมช่วยกันมาด้วย
นี่มาเยี่ยมเลยเนี่ย มาเยี่ยม
มาด้วยความศรัทธาแต่พี่คนนี้มาไกลมาจากขอนแก่น
ไม่ใช่ครับอยู่ที่นี่
อ๋ออยู่ที่นี่เหรอแล้วจะเอาพระกลับไปไม่ใช่คนนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
แต่เอากลับไปถวายที่
เนี่ย
ไปถวายขอนแก่น
มาทั้งครอบครัวเลย และนี่ก็เป็น พนักงานบริษัทอะไรกัน
บริษัทอะไรนะ
บริษัท ISS Global Forwarding ค่ะทำโลจิสติกค่ะ
ทำอะไรทำอะไร
ขนส่งระหว่างประเทศมีทั้งเรือ แอร์ แล้วก็ sea freight ค่ะ
อ๋อ พวกขับรถบรรทุก
ฮะ
ไม่ใช่ค่ะพี่
พวกเขาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะพี่ ก็คือถ้าเกิดลูกค้าคนไหนนะคะ ที่มีความประสงค์ที่จะส่งออกสินค้านะคะก็ปรึกษาเราได้ค่ะ เรามีทีมชิปปิ้งค่ะ
นี่เห็นไหมโหนะผมก็ฝ่ายขายเลย
เห็นไหม เห็นไหม นี่เสร็จงานก็มาช่วยทำงาน
ครับมาทุกอาทิตย์
ก็ เหรอ
ยกบริษัทมาทุกอาทิตย์เลย
แล้วเขามาดีด้วยนะมาด้วยความศรัทธา
ครับ
มานี่ไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็มาช่วยตั้งขับรถกระบะมาแล้วก็มา เนี่ย แล้วก็มานั่งเนี่ย
ค่ะถ้าเกิดจะเช็คนะคะค่าขนส่งระหว่างประเทศนะคะ ISS Global Forwarding ยินดีอย่างยิ่งค่ะค่ะ
โอเคขอบคุณครับไปปิดทองต่อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เขามาทายนี่ก่อน
วันนี้เฮียเอาพระมาจากบ้านเองเลยนะครับ
ครับ
ใครแล้วปิดยังไม่สะใจใช่ไหม <laughs> เลยเอามาปิดเองบ้าง
ครับครับ
การปิดทองก็เริ่มไปเรื่อยๆนะครับ ทั้งมีการปิดไปอันนี้เดี๋ยวปัดเสร็จเดี๋ยวจะต้องดูว่าตรงไหนต้องมีรอยซ่อมบ้าง นี่ครับมือใหม่ครับมือใหม่มือใหม่ครับมือใหม่เป็นไงบ้างมือใหม่เก่งไหม
กดเลยค่ะกดอันนี้กด
ยากไหมยากไหม
ครับ
เอาออกเลย
ยากไหมครับปิดทองยากไหมเปิดดีๆเปิดดีๆเปิดทองดี
ไม่ยากครับ ฟัง
ถ้าเปิดทองสวยก็ปิดสวยครับ
ปั๊มกาวอยู่เดี๋ยว
เนี่ยมันผิดไปแล้ว
หลุดไปแล้วหลุดไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปิดเลย ตั้งใจดีปิดที่ทั่วนะอย่าให้มีสีเหลืองนะ
ครับเดี๋ยวตรงนี้เจ้าขาดนะครับ
ใช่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 
เจ้าขาดก็หามา
แล้วด้านข้างนี้ยังไงคะมันเยอะอะหรือปิดไม่ได้หมดเลย
เขาเหนียวเหนียวไหมฮะเขาทาหรือเปล่าผมไม่ทราบ
เขาทานแล้วค่ะ
ทาปิดเลยครับทาเลยปิดเลย
เอาปิดได้แดงๆก็ติดได้ใช่ไหมคะ
ปิดไปเลยครับ
อ๋อ
ตรงไหนเขาทากาวไว้ก็ปิดเลย
ทองแดงไม่ได้ทาหรอก
โอ้นี่อีกเยอะเลยนี่ปิดก่อน ข้างๆนี้หมุนหมุนหมุนมาดู เห็นยัง
ทำเทียบแบบเขายุ่ง
เดี๋ยวเขาก็ใช้
น้องทอมครับทำคนเดียวไม่สนใจใครเลย เอาให้สวยนะเอาให้สวย
เอาให้สวยเลยครับ
เดี๋ยวหลวงพ่อไปโชว์แน่เลย
ดีใจนะ ให้หลวงพ่อเอาไปโชว์ ได้ใช่ไหมพี่แก้วประมาณนี้เนาะ
มานี่โอ้ยงามแล้วออกข้างบนยังใช่ไหมข้างบนยัง
ยัง หนูไล่ข้างล่างก่อน
โอเคโอเค
กาวข้างบนจะได้แห้งพอดี
โอเค
เอาข้างล่างให้เสร็จเนาะ
ครับทอมฉายาทอมคิวทองนะครับ ละครยังไม่ปิดกล้องก็ยังมีคนมาจองคิวแล้วใช่ไหม
ใช่ หรือเปล่า <laughs> อันนี้ต้องถามคุณพ่อแล้วครับ คุณพ่อผมวันนี้ไปตีกอล์ฟครับ
เวลาผ่านไปครับ เริ่มทำการปิดทองและปัดทองแล้วนะครับ โอ้ยหมด ดูวิครับดูวิก็ปิดโตกครับทำเป็นโตกทองคำ เดี๋ยวข้างล่างจะปิดสีแดงนะครับปิดเปลวแดง ส่วนน้องทอมก็ปิดตะลุ่ม สำหรับวางตาลปัตรพระนะครับ น้องนาฏก็ปิดอะไรเนี่ยที่ล็อกตาลปัตรมั้ง ส่วน ทางไก่กับกรครับปิดตะลุ่มเหมือนกันแต่เป็นอีกแบบหนึ่ง อันนี้ก็ทำการปิดเชิงเทียนนะครับเชิงเทียน ปิดทองที่เชิงเทียน
อย่างนี้ไหมด้านนี้ถูกไหม ต้องอย่างนี้เมื่อกี้ตัด
ถูกต้อง
ผิด
ต้องตัดด้านนั้นถูกต้องถูกต้อง
อ๋อเราตัดผิดฝั่ง เนี่ยถูกละ
ถูกต้อง นะครับ เชิงเทียนทองคำ
นี่
นี่ก็กำลังซ่อมอยู่นะครับกำลังซ่อมอยู่
นี่อีกเดียวได้เนี่ยพี่ เสียงเลย
นี่ก็ซ่อมอยู่นะครับ
มีองค์ใหญ่เสร็จแล้วค่ะข้างนอกองค์ใหญ่
โอ้แหมวันนี้เราต้องพอแล้วนะครับ เพราะเราปิดทองมาเยอะมาก โปรดติดตามตอนต่อไปกับคลิปหน้านะครับ พบกับผมเด็กซ่อมพระ สาธุ